เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้น
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญยิ่งของประเทศชาติ เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า และมั่นคง เด็กจึงควรที่จะมีความตระหนักและเห็นถึงคุณค่าของตนเองในการที่จะมีความรับผิดชอบ มีความขยันหมั่นเพียร การศึกษาหาความรู้ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกความ มีระเบียบวินัย รู้จักช่วยเหลือ แบ่งปันซึ่งกันและกัน รู้จักการเสียสละ รู้รักสามัคคี รู้จักสิทธิความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมส่วนรวม จึงจะได้ชื่อว่าเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้นำพาประเทศชาติให้พัฒนาเจริญรุ่งเรืองต่อไป ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมขอมอบความรัก ความปรารถนาดี และขออวยพรให้เด็กและเยาวชนทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีจิตใจที่เข้มแข็ง
ไม่คลานแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
คนแรกเลย เด็กชายพัสกร มีมีนุ สา มีนุสัย
ได้อะไรคะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวลูกตื่นยัง ตื่นแล้วนะ โอเคค่ะ
อ่า
แก้ม น้องแก้ม เออ ได้มาสามโลเลยนะลูกนะ ชื่ออะไรคะ อย่าเหยียบกูนะมึงอย่าเหยียบกูนะ เฮ้ย เฮ้ย
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล